สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาอยู่ในช่อง modsunk Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปกันบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์รอบเพย์ออฟรอบที่ 2 นัดแรก วีวีเวโลเสมออามาเล่ซิตี้ไป1-1 โดยทางด้านวีวีเวโลนั้นได้ประตูจากทางด้านของมิเชล ฟานลุยเยนนาทีที่ 7 ส่วนทางด้านอเมริซิตี้นั้นได้ประตูจากทางด้านของแอนโทนีลิมเบอร์เบ้นาทีที่ 29 จบเกมคู่นี้ในนัดแรกนะครับวีวีเวโลเสมอกันด้านอเมริซิตี้ไป1-1 โดยจะเตะกันในนัดที่ 2 เพื่อจะหาผู้ที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีรอบรองชนะเลิศนัดเพย์ออฟรอบแรก กายาลี่ครับเอาชนะด้านของปาม่าไป3-2 โดยทางด้านกายาลี่นั้นได้ 3 ประตูครับจากทางด้านของซิโต้ลีวามโบนาทีที่ 68 นาทีที่ 89 และอีกลูกจากลูกที่จุดโทษ จากการทำประตูของจาลูก้าลาปาดูล่านาทีที่ 85 ส่วนทางด้านปาม่าครับได้ 2 ประตูจากทางด้านของเอเดรียนเบเนไดชักนาทีที่ 10 และอีกลูกจากทางด้านของไซมอนโซมนาทีที่ 26 จบเกมคู่นี้ครับ กายาลี่เอาชนะด้านปาม่าในนัดแรกของเพย์ออฟรอบรองชนะเลิศนะครับไป3-2 ต้องกลับไปเตะกันอีกทีที่บ้านของปาม่านะครับ มาดูในส่วนของสรุปนะครับตารางคะแนนบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับว่าใครได้ไปเล่นฟุตบอลอะไรกันบ้างนะครับแชมป์ในปีนี้นะครับตกเป็นของไบเยิร์นมิวนิกครับต่างกันแค่ประตูได้เสียกับอันดับ 2 คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกันแค่ ประตูได้เสียเท่านั้นนะครับส่วนแต้มนั้นเท่ากันนะครับ โดย 4 ทีมแรกนะครับที่จะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็จะมี ไบเยิร์นมิวนิกครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อาร์เบไลซิกครับและยูเนียนเบอร์ลินครับส่วนทางด้านยูโรปาลีกนะครับทีมที่ได้ไปก็คือทางด้านไฟบวกอันดับที่ 5 ครับและอันดับที่ 6 เป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะได้ไปฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ส่วนทางด้านทีมที่ตกชั้นนะครับตอนนี้ครับ มีอยู่ 2 ทีมครับที่ตกชั้นไปแล้วก็คือชาลเก้ 04 กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ดนั้นต้องไปเตะเพย์ออฟนะครับเพื่อหนีตกชั้นนะครับ เราจะมาสรุปนะครับดาวซัลโวของบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลนี้นะครับโดย ดาวซัลโวในปีนี้นะครับมีดาวซัลโวร่วมนะครับอยู่ 2 คนครับโดยอันดับแรกก็คือทางด้านคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูนนะครับของอาเบไลซิกครับยิงไป 16 ลูกกับทางด้านนิคลัสฟิครูสนะครับของแวเดอร์เบเมนก็ยิงไป 16 ลูกเช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านอันดับ2นะครับก็เป็น2ร่วมเช่นกันนะครับก็จะมีทางด้านของลองดานโกโลมัวนีนะครับของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเตะไป15ลูกและอีกคนก็คือวินเซนโซกิฟโฟของไฟบวกครับก็15ลูกเช่นกัน ส่วนทางด้านอันดับที่3นะครับเป็นทางด้านของชาร์นาบี้ครับของบาเยิร์นมิวนิกครับยิงไป14ลูก มาดูในส่วนของแอสซิสต์นะครับจ่ายบอลสูงสุดของ บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอันดับ1ครับทางด้านของลาฟาเอล กิไรรูนะครับจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับแอสซิสต์ไปทั้งหมด12ลูกอันดับที่2เป็นทางด้านของลองดานกอโลมัวนีนะครับของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตแอสซิสต์ไปทั้งหมด11ลูกอันดับที่3ร่วมนะครับมี2คนครับมี จัวมูเซล่านะครับของบาเยิร์นมิวนิกครับ10ลูกและอีกคนหนึ่งของฟอเรียนไคของโคโลนครับ10ลูกเช่นกันครับส่วนอันดับที่4ครับมีทั้งหมดนะครับ4คนนะครับแต่ว่า อีกคนนะครับพอดีรูปเขาหายนะครับผมเลยไม่ได้เอาเข้ามานะครับก็จะมีทางด้านของมิเชลไวเซอร์นะครับของเวเดอร์เบเมน9ลูกโยนาสฮอฟมันของกัตบัก9ลูกและทางด้านของอาลาสซานเปยาของกัตบักเช่นกันครับแอสซิสต์ไปทั้งหมด9ลูก โอเคนะครับผมเนี่ยเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลมาค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างไงนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและก็เป็นกำลังใจนะครับให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ